สวัสดีค่ะมาดามแองเจิ้ลผู้หญิงศิวิไลจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะขอต้อนรับเข้าสู่ AngelaกะTarot 3855 นะคะช่องแห่งการดูดวงด้วยจิตสัมผัสจิตวิญญาณและ Intuition พร้อมทั้งนำเอากฎแรงดึงดูดมาปรับใช้นะคะช่องนี้จะเป็นการดูดวงนะคะ by มาดามแองเจิ้ลนะคะ เราจะเป็นดวงของความรักนะคะคนเกิดวันอังคารค่ะในเดือนธันวาคม 2564 นี้นะคะเดือนแห่งการสิ้นปีของปี 64 แล้วนะคะ อีกไม่กี่วันนับถอยหลังไปก็จะเป็น วันหน้าฟ้าใหม่นะคะปี 2565 ดูสิคะว่าความรักของคุณนะคะยังไปได้สวยอยู่หรือเปล่าคะมาดามจะดูไพ่ของคน3กลุ่มนะคะจะเป็นคนที่ มีคู่แต่งงานแล้วใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะคะมีความสัมพันธ์แนบแน่นเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแล้วก็กลุ่มที่3ก็จะเป็นความรักของคนโสดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะบางครั้งนะคะถ้าไพ่นะคะหรือพลังงานใน energy นะคะเกิดไปตรงเรื่องราวของใครนะคะก็ถือซะว่าคุณได้ดูดวงไปแบบฟรีๆเลยนะคะมาดามออกมาแบ่งปันแบบนี้ให้นะคะถ้าพร้อมแล้วนะคะเราจะเริ่มต้นด้วย ดวงของคนที่มีคู่แต่งงานแล้วใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนะคะ มาดู energy ของคุณนะคะคนเกิดวันอังคารในเดือนธันวาคมนี้นะคะเป็นเช่นไรอย่างไรค่ะให้ไพ่เล่าเรื่องเลยนะคะ5ใบนะคะมาดามจะหยิบ energy ออกมาแล้วก็ขยายด้วย5ใบแล้วเดี๋ยวเราก็จะ มาเปิดนะคะไพ่ออราโคดูด้วยนะคะ อ้าว ว่าอย่างไรเอ่ยเจ้าชะตาได้4ไม้เท้าเลยโอ้ energy ของคนคู่นะคะคนที่มีครอบครัวแต่งงานแล้วเรียบร้อยนะคะ มี โซ่ทองคล้องใจแล้วเรียบร้อย4ไม้เท้าตามด้วย10ดาบนะคะว้าว3ถ้วยนะคะไพ่แห่งการเฉลิมฉลองไพ่ของการงานนะคะ2ไม้เท้านะคะ แล้วก็4ดาบค่ะคุณขาลักษณะของคนมีคู่นะคะคนเกิดวันอังคารนะคะในเดือนธันวาคมนี้นะคะเป็นวันส่งท้ายปีเก่าขึ้นปีใหม่ของคุณนะคะ Energy พลังงานโดยรวมบอกว่าพลังงานแห่งครอบครัวพลังงานแห่งความรักนะคะ คุณยังรักกันดีเป็นปกตินะคะแต่บางครั้งนะคะ ด้วย หากว่าคู่ของคุณหรือว่าตัวของคุณนะคะที่ มีปัญหากันมาก่อนหน้านี้นะคะคุณจะหันหน้าเข้าคุยกันนะคะเสร็จแล้วนะคะพลังแห่งครอบครัวนะคะพลังแห่งคู่รักพลังแห่งสามีภรรยานะคะเป็นหยินกับหยางเข้ามาจะมีการเฉลิมฉลองเพราะว่าคุณเป็นคนที่ใช้เวลาอยู่กับงานเป็นอย่างมากนะคะไม่ว่าคุณที่เข้ามาชมนะคะพลังงานของคนที่เกิดในวันอังคารเนี่ยนะคะคุณเป็นคนรักงานรักหน้าที่การงานนะคะโฟกัสแต่เรื่องงานตลอดนะคะ แต่ในขณะเดียวกันนะคะคุณขาดูแลสุขภาพตัวเองแล้วก็ของคู่คุณด้วยนะคะไม่ว่าเจ้าชะตาจะเป็นคุณสุภาพบุรุษหรือว่าคุณสุภาพสตรีนะคะรักษาอารมณ์ใจกันไว้ให้ดีๆนะคะบางครั้งนะคะถ้าปะทะกันด้วยวาจานะคะคุณขา สงบนะคะสงบนิ่งอยู่ในที่ของตัวเองนะคะคุณบางคนนะคะไม่ว่าตัวคุณเองหรือว่าคู่ของคุณนะคะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงมากเพราะฉะนั้นนะคะไหนดูซิว่า ความรัก จะยังคงหวานแหววอยู่ไหมเอ่ยค่ะคนวันอังคารนะคะมาเลยนะคะ10ถ้วยเห็นไหมคะความรักยังคนหวานแหววนะคะดูสิ สีไม้เท้า10ถ้วยโอเคนะคะ สิ้นปีนี้มีพลังงานอะไรดีๆนะคะความรักของคนเกิดวันอังคารในเดือนธันวาคมนะคะคุณขา ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะจะเป็นเรื่องของสุขภาพจะเป็นเรื่องของการงานนะคะที่ทำงานกันอย่างขมักเขม้นคุณเป็นคู่รักคู่ครองนะคะคู่สามีภรรยาที่มีพลังงานแห่งการช่วยเหลืออบอุ้มซึ่งกันและกันเป็นอย่างมากนะคะ10ถ้วยจึงออกมาแบบนี้นะคะไม่เป็นไรนะคะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคนข้างๆคุณนะคะ จะอยู่เป็นเพื่อนคุณให้คำปรึกษานะคะช่วยคุณได้เต็มที่เห็นไหมคะ ฝ่าฟันไปด้วยกันค่ะคุณขาว่าคุณเป็นคู่กันคุณใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมานะคะจะแต่งงานแล้วหรือว่าไม่ต้องแต่งงานไม่ได้แต่งงานแต่ว่าอยู่ด้วยกันนั่นแหละค่ะแปลว่าคนคู่นะคะ ปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นนะคะแก้แล้วผ่านนะคะแก้แล้วผ่าน แน่นอนเลยนะความรักไม่ใช่เรื่องใหญ่นะคะอ้าวพูดถึงก็มีเรื่องเจ็ดดาบออกมาเลยนะคะใครคนใดคนหนึ่งนะคะหรือว่าตัวคุณเองนะคะ แอบ มีอะไร ไม่ชอบมาพากลหรือเปล่าคะเกี่ยวกับเรื่องความรักของคุณ นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาขยายกันทีหลังอีกทีนะคะอ่ะเปิดให้หมดเลยนะคะ2ถ้วยออกมานะคะ Two of Cups ยินดีด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูไพ่เจ็ดดาบกันนะคะออกมาทำไมเอ่ยความรักจึงหวานแหววไปได้สวยแล้วก็9ถ้วยพลังงานของ9ถ้วยนะคะอ้าวสิ่งใดที่มันผ่านมาแล้วและคุณไม่เข้าใจกันนะคะพลังงานแห่งครอบครัวพลังงานแห่งความรักนะคะจะกลับมาเยียวยาซึ่งกันและกันค่ะมาดามขออนุญาตนะคะ เปิดไพ่ขยายเจ็ดดาบนิดนึงนะคะเนี่ยมี Two of Cups ออกมาแบบนี้มี Three of Cups แบบนี้แล้วจะมี Nine of Cups อีกมันเกิดอะไรขึ้นกับความรักของคนวันอังคารคะเป็นคนคู่นะคะอ่ะขยายเจ็ดดาบนิดนึง เป็น The Chariot นะคะพลังงานแห่งคนที่ อยู่ด้วยกันมานานพลังงานแห่งความรักนะคะมันก็เกิดการ เขาเรียกอะไรนะ คุณอยากสื่อบอกกับคู่ของคุณนะคะบอกว่าสิ่งใดที่ฉันปรารถนาทำไมเธอถึงไม่ทำให้ไม่จัดให้อ๋ออาการลักษณะคล้ายๆกับว่า แฟนคุณน่ะสามีหรือภรรยาคุณเนี่ย ไม่พูดสิ่งที่คุณต้องการออกมาสักทีคุณดูสิ The Chariot ขยายเจ็ดดาบแบบนี้ก็แปลว่าฉันอยากทำในสิ่งที่ฉันปรารถนาเหลือเกินทำไมเธอไม่ offer ทำไมเธอไม่ช่วยฉัน ฉันคิดอยู่คนเดียวแต่ไม่เป็นไรนะคะนี่คุณดูสิ ม้าศึกรถศึกนะคะเป็นไพ่ของราศีกรกฎนะคะ ก็จะเป็นราศีอะไรใดๆก็ได้เข้ามาฟังได้หมดนะคะThe Chariot ขยายเจ็ดดาบแปลว่า สามีหรือภรรยาของคุณเนี่ยนะคะคุณอยากให้เขาเป็นในอย่างที่คุณคิดเพราะคุณคิดในสิ่งนี้แต่เขาคิดอีกอย่างหนึ่งเขาไม่พูดออกมา อ้าวแต่ยังไงนะคะความรักมันก็ยังไปได้สวยค่ะอาจจะอยู่ด้วยกันมานานนะคะมันก็เลยเกิดอาการเหมือนกับว่าแหมมันไม่หวานเลย ปีใหม่นี่อยากจะบอกให้เมื่อไหร่แฟนฉันจะชวนฉันเมื่อไหร่แฟนฉันจะเอ่ยปากสักทีว่าไปพักผ่อนกันเถอะไปเที่ยวกันเถอะเห็นไหมคะคุณขาพลังงานของอัศวินถือเหรียญก็ออกมาเพราะฉะนั้นคะยังคงรักษา ความรักกันต่อไปนะคะเรื่องเจ็ดดาบไม่ใช่ปัญหานะคะอาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพที่เป็นไปได้นะคะคุณขาเกี่ยวกับ ดูค่ะ ไพ่ดาบนะคะ ความรักที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อกันคนใดคนหนึ่งเนี่ย นะคะ อาจจะแอบไปคุยกับคนนู้นคนนี้แต่คุณขาอย่าเพิ่งไปฟันธงว่าเขามีกิ๊กเลยไปเพิ่งไปฟันธงว่าเขานอกใจนะคะอันนี้เป็นลักษณะของสิ่งที่เขาปิดบังอะไรคุณบางเรื่องบางอย่าง หรืออาจจะมีเซอร์ไพรส์ปลายปีก็ได้ดูสิ อ่ะตอนนี้ถ้าแฟนยังไม่บอกว่าจะพาคุณไปเที่ยวที่ไหนไปฉลองปีใหม่กันที่ไหนใจเย็นๆใจนิ่งๆนะคะเขาก็ยังยืนยันคำพูดเดิมนะคะคำพูดเดิมที่เขาเคยบอกกันไว้เคยบอกคุณว่าเดี๋ยวสิ้นปีนะคะเราอาจจะต้องเดินทางเราอาจจะฉลองเขาอาจจะลืมไปก็ได้กันนะคะคนที่ทำงานหนักนะคะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมานานบางครั้งลืมไปบ้างนะคะความหวานแหววมันก็เลยไม่เกิดขึ้นแต่อย่างไรซะนะคะหนีกันไม่พ้นค่ะยังคงอยู่นะคะครอบครัวยังเป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ บุตรหลานในบ้านนะคะบุตรหลานในบ้านจะช่วยเยียวยานะคะคุณขา นี่นะคะ บุตรหลานในบ้านจะช่วยเยียวยาพ่อแม่นะคะเยียวยา ความรักของคุณคู่นี้นะคะเดี๋ยวดู Oracle สิคะ Oracle บอกอย่างไรบ้างเนี่ย ความรักของคน มีคู่คนที่แต่งงานแล้วนะคะวันอังคารค่ะในเดือนนี้นะคะ นี่เลยออก wedding ค่ะ ออก wedding แบบนี้นะคะคุณก็ยังเป็นคู่แต่งงานที่หวานแหววคุณยังเป็นคู่แต่งงานถึงจะแต่งงานกันมานานแสนนานนะคะคุณขา เอามาปัดฝุ่นนะคะความรักของคุณนะคะเอามาปัดฝุ่นใหม่นะคะรักกันได้ในทุกวันนะคะบอกรักกันทุกวันนะคะนั่นแหละค่ะมันประเสริฐที่สุดแล้วนะคะคุณขาอย่าให้ความรักนะคะของเราเนี่ยมันเก่านะคะรักของเราให้ถือคำนี้เลยค่ะไม่เก่าเลยนะคะคุณขามาดามดีใจและยินดีด้วยนะคะเรื่องเจ็ดดาบเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการที่ แฟนคุณปิดบังอะไรคุณอยู่นะคะหรือว่าตัวคุณนั่นแหละค่ะปิดบังอะไรแฟนคุณอยู่คุณมีอะไรจะบอกแฟนคุณหรือเปล่าเรื่องเดินทางเป็นไปได้นะคุณคิดจะพากันไปเซอร์ไพรส์มีเซอร์ไพรส์ที่ไหนนะคะอ่ะเดี๋ยวเซอร์ไพรส์กันซะเดี๋ยวก็เนี่ยค่ะเป็นพลังงานของคู่รักแบบนี้นะคะโอเคยินดีด้วยเลยนะคะคนที่เกิดวันอังคารในเดือนธันวาคม 2564 ค่ะพลังงานสวยนะคะมีเรื่องไม่เข้าใจกันนิดหน่อยแต่ที่สุดนะคะความเป็นครอบครัวก็กลับมาคุยกันได้เหมือนเดิมค่ะ โอเคประมาณนี้ค่ะต่อไปก็จะเป็นคนวันอังคารนะคะกลุ่มคนวันอังคาร เกิดวันอังคารในเดือนธันวาคมนี้นะคะปี 2564 นะคะเป็น กลุ่มของคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคนแอบรักแอบชอบนะคะใครที่เกิดในวันอังคารนะคะพร้อมแล้วก็ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้มาดามนะคะใช่ก็ดีไม่ตรงก็ดีนะไม่ใช่ก็แค่ เลื่อนผ่านไปนะคะถ้าใช่ก็ขอกำลังใจดีๆคอมเมนต์ดีๆให้กับมาดามด้วยนะคะเราจะได้มีคลิปดีๆออกมาให้ฟังกันอีกนะคะฟังไว้เป็นแนวทางนะคะฟังแล้วเอาไปปรับใช้เท่านั้นค่ะคุณขา อย่าไปจิตตกวิตกจริตว่ามันใช่ดวงของเราเลยอะไรอย่างงู้นอย่างนี้นะคะมันไม่ตรงถึง 100% ค่ะคุณขาเพราะว่าโดยภาพรวมนะคุณขา วิจารณญาณค่ะใช้สตินะคะในการรับฟังนะคะ อ่ะโอเค พร้อมแล้วนะคะคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะคนแอบรักแอบชอบเข้ามาดู คลิปนี้ได้เลยนะคะกลุ่มนี้ค่ะ5ใบ Energy 5ใบ มา ได้ Energy ของ4ถ้วยนะคะเบอร์นายนะคะ ไม่สมพอดีก็มันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนาะเมื่อไหร่เนาะ คุณรอใครอยู่หรือเปล่าคุณขาสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีขาคุณที่เข้ามาฟังนะคะ กลุ่มนี้นะคะเป็นกลุ่มของคนพลังงานไม่ชัดเจนนะคะความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะได้4ถ้วยเป็นเจ้าชะตานะคะเบอร์นายๆนะคะก็ยังว่าแหละค่ะลักเขากินขโมยเขากินหรือเปล่าตึกถล่มเลยนะคะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอนค่ะคุณขาไอ้ที่ว่า4เหรียญ5เหรียญออกมานะคะ แล้วก็มี4ไม้เท้าคุณขา เอาละมีประเด็นแล้วนะคะ4ถ้วย The Tower นะคะ สี่เหรียญห้าเหรียญแล้วก็สี่ไม้เท้า เรื่องแบบนี้ที่มันเกิดขึ้นนะคุณคะเขาไม่บอกเราสักทีหรือว่าเรานี่แหละค่ะที่ไม่พร้อมนะคะคนหนึ่งอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ คนที่คุณคบอยู่เนี่ยค่ะไม่ว่าเจ้าชะตานะคะที่เข้ามารับฟังคลิปของมาดามเนี่ย นะคะคุณฟังให้ดีๆนะคะคุณนะคะอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้วหรือว่าคุณมีแฟนใน มีคู่มั่นคู่หมายของคุณอยู่แล้วนั่นแหละค่ะแล้วก็คุณเกิดจะไปแอบรักแอบชอบผู้ชายหรือผู้หญิงอีกคนหนึ่งเนี่ยนะคะมันก็เลยเกิดเป็นไพ่ของสีไม้เท้าแบบนี้นะคะเอาไหนแต่คุณอ่ะดันมีเป็นกิ๊กเป็นชู้กันหรือเปล่าอ่ะดูสิคะสี่เหรียญสี่ ห้าเหรียญสี่เหรียญห้าเหรียญนะคะเป็นลักษณะของนะคะ ใจและกายนะคะ เหมือนกับว่ากลืนกินกันไปแล้วเรียบร้อยนะคะ กินกันแหละกินกันนะพูดง่ายๆนะภาษาวัยรุ่นอะมาดามก็เรียกไม่ถูกอะพูดนี้แล้วกันนะคะคุณมีความสัมพันธ์ที่เหนียวแน่นต่อกันนะเอางี้ดีกว่า เสร็จแล้วเนี่ยจะทำยังไงล่ะนี่นะคะระวังนะคะจะโดนจับโป๊ะได้นะคะไหนไพ่ตามมาเลยนะคะเห็นไหมคะ The Justice คุณขาคุณระวังจะโดนจับโป๊ะได้นะคะคุณขา หากคุณนะคะ ที่ มีเป็นเจ้าของ energy ของกองนี้นะคะคลิปนี้นะคะคุณขาความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ แฟนของคุณนะคะอาจจับได้นะคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายได้หมดนะคะเอาไปปรับใช้เอาเองนะคะ The Justice ออกมาแปลว่าคุณระวังให้ดีนะคะคุณทำอะไรลับหลังใครบางคนอยู่นะคะคุณทำอะไรลับหลังคู่ของคุณอยู่หรือว่า คู่ของคุณทำอะไรลับหลังคุณอยู่แต่ว่าเป็นลักษณะของความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก็คือต่างคนต่างเรียกว่าอะไรคะ เป็นกิ๊กซึ่งกันและกันอ่ะเป็นชู้ทางใจเป็นไปได้แต่ว่าคุณสองคนนี้นะคะที่คุณเป็นชู้ทางใจทางกายต่อกันเนี่ยนะคะไม่ใช่แค่ใจค่ะมันเป็นเรื่องของกายด้วยนะคะที่เข้ามามีสัมผัสต่อกันเนี่ยนะคะคุณคะ The Justice นะคะออกมาแบบนี้นะคะระวังจะถูกจับโป๊ะแล้วก็มีไพ่ The Hierophant ด้วยนะคะคุณคะ คนไม่รู้เทวดาเห็นนะคะเทวดารับรู้นะคะของมองไม่เห็นนะคะคุณขาระวังกรรมจะตามทันเพราะฉะนั้นการความสัมพันธ์แบบตักหน่วงแบบนี้นะคะสิบไม้เท้านะคะคุณขาคุณ ตัวคุณเองหรือว่าฝ่ายตรงข้ามคุณเนี่ยเขาอยากจะให้มันจบนะคะหรือว่า อยากจะจบกับคนของเขา เห็นไหมคะเพราะได้เจ้าชะตาเป็น เจ้าชะตาได้สี่ถ้วยนะคะ นะคะใบแรก เป็นเบื่อเบื่ออยากอยากเบื่อเบื่ออยากอยากแล้วก็ Be the Tower ออกมาแบบนี้นะคะเขาจะจบกับคนของเขาแล้วมาชัดเจนกับคุณหรือว่าคุณจะจบกับคนของคุณแล้วมาชัดเจนกับเขาคุณดูสิ The สองถ้วยออกมาแบบนี้อีก Two of Cups มันน่าสนใจน่ามากเลยเห็นไหมคะมีประเด็นแล้วคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแอบรักแอบชอบกันจนเป็นเรื่องเป็นราวเห็นไหมคะเป็นราชินีถือถ้วยเลยอ้าว แบบนี้นะคะหากมันไม่ชัดเจนแบบนี้เดี๋ยวข่าวดีมันจะมาคุณขาตึกก็ถล่มดูสิไม่ต้องเบื่ออีกต่อไปแล้วนะคะคุณขาเขาอาจจะเลิกกับแฟนเขา มันจะเป็นผิดศีลข้อ3หรือเปล่าเนาะเราก็ไม่รู้นะคะพลังงานและ energy หลากหลายมากค่ะเดี๋ยวเราลองมา ขยาย ไพ่ ไอ้นี่กันดูนะคะสี่ไม้เท้าเนี่ยทำไมถึงเป็น energy ตัวนี้เพราะคุณมีไพ่ The Lover ออกมาแบบนี้เนี่ย คุณนะคะผูกพันกันมีความรักเหนียวแน่นต่อกันแล้วคุณจะทำยังไงดีอะ โอ้10เหรียญอีกคุณดูสิ โอ้โหแสดงว่าคุณแกะกันไม่ออกแล้วนะคะไพ่นะคุณมีอะไรด้วยกันแล้วเนี่ยคุณมีอะไรคุณมีสัมพันธ์ทางกายกันแล้วเรียบร้อยนะคะแอบรักแอบชอบกันเนี่ยนะคะเป็นชู้ทางใจเป็นชู้ทางกายด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นนะคะ คิดผิดอาจจะต้องคิดใหม่คุณขา ตึกถล่มการที่ตึกถล่มออกมาแบบนี้นะคะ คุณดูสิแล้วก็มีสองถ้วยอีกแล้วก็มีสี่ไม้เท้าอีกนี่คือไพ่ของครอบครัวสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นหรือเปล่าเพราะว่ามันมีไพ่10เหรียญแบบนี้ด้วยค่ะคุณขา การตัดสินใจนะคะมันจะเกิดขึ้นแล้วนะคะ มาดามจะดูอีกคุณดูสิ แล้วก็7เหรียญนะคะคุณขา ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนมันจะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนแล้วค่ะไม่ต้องไปแอบรักแอบชอบไม่ต้องแอบกินกันอีกแล้วคุณขาคนที่เข้ามาฟังนี้นะคะคุณขาฟังให้ดีๆนะคะอาจจะเป็นลักษณะของคนที่ว่าคุณเคยมีแฟนกันมาแล้วนะคะเสร็จแล้วเนี่ยคุณก็เกิดอาการเบื่อหน่ายเสร็จแล้วคุณมาเจอกันนะคะคุณก็ยังไม่ชัดไม่เจนต่อกันสักทีมีความสัมพันธ์ไปแล้วนะรักกันชอบกันก็ขอให้บอกกันเถอะค่ะนะคะรักกันชอบกันก็บอกกันมาได้เลยนี่ดูสิเดี๋ยวเขาก็บอกค่ะนี่ใกล้ปีใหม่แล้วค่ะสี่ไม้เท้าเอ่ยสองถ้วยเอ่ยคุณขาถาม Oracle ดูนะคะดูซิว่าแอบรักแอบชอบความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยมันจะชัดเจนขึ้นได้ไหม ขอใบเดียวมันออกมาสองใบ flirt นะคะ flirt นะคะคือการจีบค่ะเขาจีบคุณหรือคุณจีบเขาเห็นไหมคะมันคล้องจองกับไพ่สี่ไม้เท้านะคะไพ่ของครอบครัวนะคะแล้วก็ นี่10เหรียญแล้วก็นี่นะคะคุณขา Two of Cups สองถ้วย คล้องจองกันมากๆค่ะเพราะว่านะคะ คุณอย่าให้คนที่คุณไม่รักไม่ชอบนะคะเขาจับคุณได้นะคะ โป๊ะมันแตกขึ้นมาเนี่ยคุณขาแล้วมันจะไม่ดีเพราะฉะนั้นนะคะ ออกมาแสดงความรับผิดชอบให้ชาวโลกรู้นะคะ ให้เพื่อนให้ฝูงรู้ให้สังคมเขารู้นะคะว่าคุณรักกันนะคะ คุณรักกัน คุณมีใจให้กันนะคะ เสร็จแล้วนะคะไพ่ใบนี้นะคะเป็น flirt จันกีบกันออกมานะคะไพ่ใบนี้ติดออกมาเขาเรียกว่า financial and career แปลว่าบริหารความรักความสัมพันธ์ของคุณให้ดีนะคะ ประเด็นความรักของคุณนะคะ Financial issue are a factor in your love life like now นะคะ จัดการนะคะเรื่องทุกอย่างที่มันไม่ชัดเจนนะคุณขาให้มันชัดเจนจีบกันมาสักพักหนึ่งนี้นะคะ คนที่ไม่ใช่ก็ต้องไปไม่ไปต่อแต่คนที่ใช่นะคะ คนที่คุณมีอะไรกันแล้วนั่นแหละค่ะนะคะ คนวันอังคารขาคนที่ เป็นกลุ่มที่สองความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ไม่ต้องแอบกินกันอยู่แล้ว ไม่ต้องรักกินขโมยกินของใครนะคะ คุณทั้งคู่เป็นของกันและกันได้เลยนะคะจีบกันมาแล้วพักหนึ่งนะคะ เอาให้ความสัมพันธ์มันชัดเจนประกาศต่อชาวโลกได้เลยนะคะว่าเรา จะเป็นแฟนกัน ยินดีด้วยนะคะ ประมาณนี้ค่ะว้าวไพ่สวยงามไพ่สวยงามค่ะ ขอสองใบออกมาใบสองขอหนึ่งใบออกมาสองใบ flirt จีบกันนานแล้วนะคะไม่ต้องแอบกินกันนะคะ ออกมาแสดงเลยออกมาแสดงเลยค่ะ financial and career บริหารความรักของคุณออกมาให้ดีนะคะ คุณขาสดสวยใสสวยงามค่ะ คุณขาไปได้สวยแน่นอนนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกับชัดเจน ว้าวดีใจด้วยค่ะ ต่อไปไปเร็วๆค่ะ กลุ่มที่3นะคะ กลุ่มที่3นะคะ คนโสดค่ะ คนโสดนะคะ ที่เกิดในวันอังคารเดือนธันวาคม 2564 ค่ะ พลังงาน Energy เป็นอย่างไรเช่นไรคะ คนโสดนะคะ อ้าว มาดามสับให้รุนแรงมากนะจ๊ะ <laughs> เพราะว่าตั้งใจจ้ะ มาค่ะ ใกล้จะปีใหม่แล้วนะคะ มี plan ที่จะไปเที่ยวไหนกันหรือยังคะ คู่รักหวานแหวว คู่สามีภรรยา คู่รักหวานแหวว หรือว่าคู่ที่ไม่ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวจะได้มีข่าวดีแล้วนะคะ ในไพ่ของมาดามแองเจิลนะคะ AngelaกะTarot 3855 นะคะ ดีใจด้วยอย่างมากเลยนะคะอ่ะคราวนี้ก็ คนวันอังคารนะคะ คนโสด ที่เกิดวันอังคารนะคะ เดือนธันวาคม 2564 นี้ค่ะ Energy และความรักของคุณเป็นเช่นไรอย่างไรบ้างไหน มา ล้วงความลับกันนิดนึงนะคะ อ้าว Energy เป็นอย่างไรคะ ได้3เหรียญเลย Energy ดีเลยนะคะ ว้าว รับโบนัสเสร็จเดี๋ยวพากันไปเที่ยวดีกว่า อ้าว <laughs> ยังไม่มีแฟนด้วยใช่ไหมคะ ก็คุณเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงมากนะคะคนวันอังคารค่ะคนโสดที่เกิดในวันอังคารนะคะเดือนธันวาคมนี้นะคะรับทรัพย์รับโบนัสเสร็จตั้งใจจะทำอะไรเอ่ยฉันโสดนะคะฉันโสดฉันก็อยู่ได้The High Priestess นะคะเป็นสามเหรียญเป็น The High Priestess นะคะแล้วก็ The Death นะคะไพ่ของราศีพฤศจิกนะคะ สับกันตลอดแล้วก็ อัศวินถือเหรียญ ตามด้วยห้าไม้เท้า ฉันจะลบอย่างเดียวเลยฉันจะฟาดฟันอย่างเดียวรักไม่สน <laughs> ฉันเป็นคนโสดนะคะ คุณเป็นคนที่หน้าตาดีคุณเป็นคนที่นะคะเซนส์ของคุณแรงนะคะคุณรู้หมดนะคะคุณป้องกันตัวคุณเองไว้ตลอดเลยคนเกิดวันอังคารนะคะในเดือนธันวาคมนี้นะคะคุณไม่ยอมอะไรคุณไม่ปล่อยให้อะไรเข้ามาในทำลายสมาธิของคุณได้เลยนะคะคุณนะคะทำแต่เรื่องงานดูสิคุณคะโฟกัสแต่เรื่องเงินนะคะโฟกัสแต่เรื่องงานและก็เงินนะคะ ทะเลาะกับงานกับเงินวันวันหนึ่งก็พอแล้วทำไมฉันจะต้องไปพูดเรื่องความรักนะคะไพ่ความรักยังไม่มีอะไรออกมาเลยนะคะ เพราะคุณอะ คนที่มีพลังงาน คนโสดในตอนนี้นะคะวันอังคารนะคะคุณอาจจะเคยเจ็บนะคะและเคยจบกับคนเก่าๆมาแล้วนะคะคุณก็เลยต้องกลายเป็นคนโสดไปแบบ สมบูรณ์แบบตอนนี้นะคะเห็นไหม สามเหรียญแบบนี้นะคะเดี๋ยวคุณจะได้เจออะไรใหม่ๆดูสิ มาค่ะไพ่ขยายตามมาเลยนะคะแล้วก็เป็น คิงถือเหรียญคุณขาว้าว จะได้เจอคนสักมั้งเนี่ยเจ้าชายขี่ม้ามาเลยนะคะ The Empress ว้าวเจ้าชายนะคะไม่ใช่เจ้าชายธรรมดานะเป็นถึงคิงเชียวละคุณขาคุณจะได้เจอ ผู้ชาย สูงศักดิ์สูงวัยนะคะมากับเงินกระเป๋าหนักๆถังหนักๆนะคะถ้าเจอแล้วนะคะเขาจะเลือกคุณเพราะเป็น The Empress ตามมาเลย The Empress แล้วก็ คุณที่คะเจ้าชะตาเป็นThe High Priestess เห็นไหมคะคุณเป็นคนโสดนะคะเดี๋ยวคุณจะไม่โสดอีกแล้วคุณดูสิมีผู้ชายมาจีบดูเอาสิเอาสิ เจ้าชะตาได้10ได้3เหรียญจะมีการเริ่มต้นใหม่ๆนะคะคุณขาคนที่กำลังถูกจีบอยู่ตอนนี้นะคะเตรียมตัวได้เลยค่ะคนโสดขา ไพ่ไปต่อนะคะอ้าว The Chariot คุณขาคนที่เข้ามาจีบคุณนะคะอาจจะเป็นชาวต่างชาติเป็นไปได้เห็นไหมคะ The Chariot นะคะอาจจะเป็นชาวราศีกรกฎหรือตัวคุณเองเป็นคนกรกฎก็เป็นไปได้นะคะกรกฎหรือคนธาตุดินได้หมดค่ะกรกฎพิจิกนะคะได้หมดเลยนะคะอ้าว มาอีกแล้วนะคะไพ่ของการถล่มนะคะตึกถล่มนะคะอะไรที่จะเกิดขึ้นแบบฉับพลันทันใดนะคะ คุณจะรักษาความโสดไว้ไม่ได้แล้วมั้งอย่าไปเบื่อนะ ห้าไม้เท้า สี่ถ้วยนะคะ ความเบื่อ ความโมโห ความโกรธา ความเจ็บช้ำน้ำใจที่เคยเกิดขึ้นมาให้เลิกซะนะคะคุณคะ คุณกำลังคบกับนะคะ หรือกำลังมีผู้ชาย สูงวัยนะคะเป็นว่าบุคลิกดีเลยค่ะ มีสตังค์กระเป๋าหนักเป็นเสี่ยเป็นป๋าได้เลยนะคะ เขา กำลังมาพร้อมตัวและหัวใจนะคะ จะมาเลือกคุณให้เป็นThe Empress ของเขาเลยนะอาหา จีบไม่พอให้เงินให้ทองเลี้ยงดูอย่างดี อาจจะเป็น สายฝอหรือว่าชาวต่างชาติที่ไม่ได้พูดภาษาเดียวกับคุณเป็นไปได้ค่ะ เดี๋ยวนะคะ ขยายให้นิดนึงนะคะ เนื่องจากคุณอยู่โสดจนชินอยู่โสดมาคนเดียวตลอดนะคะ ไม่เปิดใจอะไรง่าย ๆ เป็นคนเคยอกหักมาด้วยนะคะ คนวันอังคารนะคะ คนที่เกิดวันอังคารในเดือนธันวาเนี่ยคุณเคยเป็นคนที่อกหักนะคะ คุณโสดนะคะ แต่ไม่สด <laughs> อ้าวโอเค คุณรักษาอารมณ์ใจได้เหนียวแน่น คุณไม่ปล่อยให้ใครเข้ามาบุกรุกพื้นที่ของคุณง่ายๆ เพราะฉะนั้นนะคะ ต้องเปิดใจแล้วค่ะ ปีใหม่นี้จะมีสิ่งอะไรดีๆเข้ามา ขยายนิดนึงเห็นไหมคะ คุณดูสิ คุณดูเอาสิ ควีน เห็นไหมคะ ราชาไพ่คนละสำรับเห็นไหมคะ พระราชาถือเหรียญแล้วก็ควีนถือเหรียญอีกอ้าวอ้าวเลย The Empress จ่ออยู่ตรงนี้คุณขา The Chariot จ่ออยู่ตรงนี้คุณขาอาจจะเป็นสายฝอสายต่างชาติได้เลยนะเป็นไปได้ค่ะคนที่เกิดในวันอังคารนะคะ หรือถ้าไม่ใช่นะคะ ไม่ต้องไป สนใจว่า เอ๊ะไม่ใช่สายฝอหรือฉันรอสายฝอไม่เป็นไรค่ะ คนที่มีลักษณะแบบนี้นะคะ เสี่ยก็ได้กระเป๋าหนักๆหัวหน้างานอะไรก็ได้ค่ะ คนเจ้าของกิจการอะไรก็ได้ค่ะ ถ้าเขาเข้ามาจีบคุณนะคะ ให้ say yes เลยนะคะ ไม่มีอะไรต้องขัดเขินค่ะ จาก The High Priestess นะคะ จะได้เป็น The Empress เลยไม่เอาหรอดูสิฮ่าเอาแล้วเข้า คนโสดจะถูกขอแต่งงานมาค่ะ ค่ะหกหกเหรียญหกหกดาบแบบนี้นะคะ The Chariot มาพร้อม The Chariot ถ้าคุณเป็นคนโสดอยู่นะคะ คนที่เกิดในวันอังคารเดือนธันวาคมนี้นะคะ จะมีผู้ชายมาขอแต่งงานค่ะ ถ้าคุณเจ้าชะตาเป็นผู้หญิงนะคะ แต่ถ้าเจ้าชะตาเป็นผู้ชายนะครับมาดาม ถ้าเจ้าชะตาเป็นผู้ชายใช่ไหมคะ คุณก็จะมีผู้หญิงนะคะ ลักษณะของนารีอุปถัมภ์ก็เป็นไปได้เช่นกันนะคะ เอาสลับใช้กันนะคะ ไม่ว่าเจ้าชะตาจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายได้แล้วนะคะ Calling in your soulmate ว้าว ไม่โสดแล้วเตรียมตัวได้เลยค่ะ ไพ่ The Oracle Card ออกมาบอกว่า calling in your soulmate ค่ะ แรงปรารถนาแรงดึงแดงเรียกอะไรคะ แรงอธิษฐานคุณอาจจะได้เจอ soulmate ของคุณนะคะ คู่ที่จักรวาลส่งมา คู่อดีตชาติส่งมานะคะ เห็นไหมคะ Calling in your soulmate นะคะ your prayer affirmation and มองไม่เห็นเลยค่ะ Visualization help bring you together นะคะ คุณจะต้องได้เจอกันแน่นอนคุณขา เสี่ยป๋าป๋าหน่อยนะคะ หรือว่าผู้หญิงเจ้าเนื้ออวบๆนะคะ นี่นะคะ เสริมดวงกันได้หมดเลยคุณขาต่างคนต่างจีบต่างคนคุณได้เจอแล้วค่ะ คุณเรียกไม่ได้แล้วนะคะ เจ้าชะตา ที่เป็นคนโสด คนเกิดวันอังคารนะคะ ในเดือนธันวาคมนะคะ calling you soulmate นะคะ คุณเคยเจอผู้ชายคนนี้ คุณเคยเจอผู้หญิงคนนี้มาแล้วนะคะ ในอดีตชาตินะคะ ปัจจุบันชาติต้องกลับมาสานต่อกันอีก เพราะฉะนั้นนะคะ มาดามดีใจด้วยจริง ๆนะคะ ความรักของคนทั้ง 3 กลุ่มนะคะ คนที่มีคู่แล้วนะคะ แต่งงานนะคะ ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้วก็ความรักของคน ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ แอบรักแอบชอบนะคะ ได้เป็นแฟนกันแน่นอนนะคะ แล้วก็คนโสดนะคะ โอ้ energy ดีมากนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ฉลองปีใหม่ด้วย ความสุขนะคะ ทั้ง 3 กลุ่ม 3 กลุ่มเลยนะคะ มาดามมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ไพ่ออกมาล้อกันได้ไปได้สวยขนาดนี้นะคะ ขอบพระคุณมากนะคะสำหรับ Subscribe นะคะ ที่ กดให้กันนะคะ แล้วก็มีกำลังใจให้มาดามนะคะทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ ยินดีกับคนทั้ง 3 กลุ่มนะคะ ความรักของคนที่เกิดในวันอังคารเดือนธันวาคม 2562 ค่ะ อย่าลืมนะคะ เที่ยวปีใหม่ฉลองปีใหม่ อย่างใช้สตินะคะ อย่าปล่อยตัวปล่อยใจนะคะ รักตัวเองเป็นอันดับหนึ่งค่ะ แล้วคนจะรักคุณ ความรักดีๆจะเข้ามาหาคุณค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ความรักของคนที่ เกิดวันอังคาร เดือนธันวาคมนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ